แม่ ลิปสีแดงตัวนี้ล่ะ Wild Rose ที่หนูอยากได้
เป็นกุลสตรี จะมาทาลิปสีแดงประเจิดประเจ้อไม่ได้ ลิปสีกลีบบัวอยู่ที่บ้านไปใช้ของแม่ก็ได้
แม่ หนูอยากทาสีแดงหนูโตแล้วนะ
เป็นผู้หญิง อย่าทำท่าละลิกละลี
หนูไม่ใช่นักเรียนของแม่นะ แม่ หนูอยากได้อายไลเนอร์กรีดตา ตาจะได้เฉี่ยวได้คมแบบสายฝอ
คุณพระ
แม่อย่ามาทำตัวเป็นแม่ชีได้ไหม แม่เป็นครูภาษาไทยนะ
เราต้องภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะลูก จะไปสายฝอตามคนอื่นทำไม
แค่แต่งหน้านะแม่
อุ๊ย ยกทรง ใส่ระบึ้ม เศรษฐกิจแบบนี้ของก็ขายไม่ดีไหนจะค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าพนักงาน เด็กๆ ประชุมจ้า
ค่ะเจ๊
ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าช่วงนี้ยอดขายน้อย ลูกค้าไม่ค่อยมีเลย
ค่ะ
เจ๊ว่าจะลองขายเองไปก่อน
ยังไงคะ
อยากให้เราสองคนน่ะกลับไปพักที่บ้านก่อน ถ้าเจ๊ขายดีเดี๋ยวเจ๊จะเรียกกลับมาทำงาน
ฮะ พวกหนูยังไม่ได้เตรียมตัวที่จะหางานใหม่เลยนะคะ
เงินก็ไม่มีติดตัวสักบาทเลยนะคะเจ๊
เออนะอยู่บ้านน่ะไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายหรอก น้ำมันรถก็ไม่ต้องเติมมาทำงาน พักผ่อนอยู่บ้านไปก่อนนะ
ถ้าเจ๊จะให้ออกเจ๊ก็บอกล่วงหน้าสักเดือนหนึ่งก็ยังดีนะคะ เจ๊ไม่ใช่มาบอกกระทันหันแบบนี้
เจ๊ก็ฝืนมานานแล้ว แต่ว่ามันไม่ไหวแล้ว เห็นใจเจ๊ด้วยนะ
ถ้างั้นวันนี้เจ๊จ่ายเงินเดือนมาเลย
เออ เดี๋ยวสิ้นเดือนเจ๊โอนให้นะ เจ๊ขอขายของไปอีกนิดนึงก่อน พอดีเงินยังไม่พอ
ถ้าสิ้นเดือนนี้เจ๊ยังไม่จ่าย พวกหนูจะไปฟ้องกรมแรงงาน
พี่นิว พี่ดูผอมลงใช่ปะ
อืม ผอม ผอม ผอมลงมาก
ผอมลงจริงใช่ปะ พี่ไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ
เอวก็เอส ขาก็เล็ก หน้าก็เรียว
เออ พี่ก็ว่าอยู่กางเกงพี่หลวม พี่กับใหม่ดาวิกาใครผอมกว่ากัน
พี่พีคผอมกว่า
มาไม่หรอกแกก็พูด เอวเอสหน้าเรียว
โอ๊ย สาว
อะไร
จะมาผอมอะไรคะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
โอ๊ย พ.ศ. จะไม่ผอมได้ยังไงดูสินี่กางเกงฉันหลวม
กางเกงหัวมันยืด เธอคิดไปเอง
โอ๊ย แต่ขาฉันเล็กลงนะ พ.ศ. เธอไม่เห็นหรือไง
มันเท่าเดิมนั่นแหละ เธอคิดไปเอง
โอ๊ย พี่นิวยังว่าฉันผอมเลย
เขาชมเธอเนี่ยเขามองเธอหรือเปล่า
โอ๊ย ฉันผอมก็ว่าฉันผอมสิ อิจฉาฉันหรือไง
นิว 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 ลูกแม่ ลูกแม่ มันสิ 6 โมงแลงแล้ว มานอนสับหัวแลงหยังอยู่นี่ ผู้เฒ่าเขาเจ้าบ่ให้นอนสับหัวแลง เข้าใจบ่ ผีสิอำ
โอ้ย แม่ คนกำลังนอนแซ่บ
ๆ อ้าว เฮ้ย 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 เฮ็ดหยังหั่นน่ะ เฮ็ดหยังหั่นน่ะ มันค่ำมันมืดแล้ว โบราณเพิ่นว่าบ่ให้กวาดบ้านตอนกลางคืน
มันเป็นหยังคือสิกวาดบ่ได้
เพิ่นคลำมันบ่ดี
ตัดปลายหม่องนี้ก่อนนะ มันคือยาวแท้
อ้าว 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 เซาแม่ เซาแม่ โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตัดผมตอนกลางคืน คือบ่รู้เรื่องทีเดียวนี้ เอาไปเก็บ
โอ้ย
เสียงหยังเสียงหยังไปตาเล็บซ้ำแม่ซ้ำแม่โบราณเพิ่นว่าบ่ให้ตาเล็บตอนกลางคืนก็เฮ็ดแต่แนวเพิ่นคลำเสียเดี๋ยวนี้เศร้าเศร้าเศร้า
เฮ็ดหยังก็บ่ได้ กินข้าวดีกว่า น้องบ่อนุญาตให้เจอ
เอ้ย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 ตอนกินข้าวนั่นโบราณเพิ่นบ่ให้ร้องเพลง
มันเป็นหยังอีกเดี๋ยวนี้แม่ คือพี่จะแนวห้ามแท้ก็สร้างสิกินสิร้องอย่ามาห้าม
โบราณเพิ่นว่ามันสิได้ผัวเฒ่า
คิดตังค่ะ
179 ค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้แถมให้นะคะลูกค้า
แถมให้หมดนั่นเลยเหรอคะแม่ค้าใจดีจังเลยค่ะ
จ้า นี่ตังทอนนะคะ
แม่ค้า นึกว่าจะใจดี เอาของที่ใกล้หมดอายุแล้วมาแถมให้เหรอ
มันหมดอายุตั้งเดือนสิงหาอีกตั้ง 6 เดือนเลยนะคะ มันยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ใช้ได้แล้วไง มันก็ใกล้จะหมดอายุแล้วปะแล้วถ้าฉันแพ้ขึ้นมาเธอจะรับผิดชอบปะจะแถมอะไรให้ลูกค้าก็หาของดีๆมาแถมหน่อย ไม่ใช่เอาของที่ใกล้หมดอายุแบบนี้มาแถม
ต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
เอาของแถมอย่างอื่นมาแถมให้หน่อยสิ ฉันขี่รถกลับมาเสียเวลามากเลย
เออ
primer ผิวตัว เอาอันนี้ได้ปะ
เออ
เอานี้แหละ เสียเวลาจริงเลย
ส่งของทางขนส่งสินค้าจะเกิดความเสียหายไหม แล้วถ้าของพังของแตกจะเอาไปขายต่อได้ยังไง ใครจะรับผิดชอบ สั่งของกับร้านอันนาไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะเราเช็คของและแพ็คอย่างดีก่อนที่จะส่งให้ลูกค้า สินค้าไม่เสียหายระหว่างขนส่งแน่นอน หลังจากที่ลูกค้าได้รับของแล้วมีสินค้าตัวไหนเสียหายหรือมีความผิดปกติ ก็ติดต่อกลับมาหาที่ร้านได้เลย ทางเรายินดีรับผิดชอบค่ะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าสั่งของจากร้านอันนาไปขายได้ของแท้คุณภาพตรงปกแน่นอนค่ะ
จ่ายตังค่ะ เท่าไหร่คะ
458 บาทค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ
ค่ะ ได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย ยังไม่เห็นสลิปเลย นิวอยู่ไหนวะ นิว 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 หายไปไหนมาเนี่ย ดูยอดให้พี่หน่อยสินิว 458 บาทลูกค้าโอน แต่ว่าโคตรดูมีพิรุธเลยอะ
ไหนยอดเท่าไหร่
นี่ไง 458 ไง
ไม่มี
จริงจังนิวอย่ามารอพี่เล่นนะ
เนี่ยไม่มีจริง
ๆ จริงเหรอ
สวยแล้ว
เมย์ป้านกเอาเปรียบเราเกินไปไหม
ทำไม
เอ้า ก็ทำงานอาทิตย์หนึ่งได้หยุดแค่วันเดียวเอง
เอ้า แล้วอยากหยุดยาวๆไหมล่ะ
อยากสิทำไงวะ
ถ้าหมวยมาทำงานทุกวัน หมวยจะได้หยุดวันเดียว แต่ถ้าหมวยลาออก หมวยจะได้หยุดตลอดเลย
เมย์แกคิดได้ไงวะ วิถ้างั้นไปลาออกกันดีกว่า ไป
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเธอไปลาออก เธอจะมีเวลาใช่ไหม
ใช่
แต่เธอจะไม่มีเงินนะ
เออจริงด้วยว่ะฉันยังมีหนี้เยอะๆอยู่
เออ
ขอบคุณนะที่เตือนสติฉันน่ะ
คิดใหม่
โอเค
เฮ้ยนิวดูยอดขายเดือนที่ผ่านมาดิเป็นไงบ้าง
เดือนที่ผ่านมายอดตกค่ะป้านก
ทั้งหน้าร้านทั้งออนไลน์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยยอดตกจริง ๆ ด้วย สงสัยป้าต้องลดพนักงานลงแล้วแหละ ให้เหลือแค่คนสองคนก็พอ
Hi, one strawberry milk smoothie, please.
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
จะเอาน้ำอะไรสั่งพี่เขาเลยลูก จะเอาน้ำอะไรก็สั่ง อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่นั่น
One pump of sweetness, medium size, please. I can't finish a large one.
สั่งเร็วๆลูก จะเอาน้ำอะไรก็บอกพี่เขา โอ้ยที่อยู่บ้านพูดไม่หยุดที่อย่างนี้แล้วไม่กล้าพูด
Oh wait, please add one iced latte. It's sweet. My mom afraid of gaining weight.
อ๋อมิน่าล่ะคุณแม่หุ่นดี
ทุกวันเนี้ยสั่งน้ำให้แม่เป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว เก่งมากเลยลูก
สอนลูกยังไงคะเนี่ยทำไมถึงเก่งขนาดนี้
ปล่อยให้เขาเป็นตัวของตัวเองไม่บังคับ ส่วนคุณแม่ก็คอย support เขาอยู่เสมอค่ะ
แล้วทำไมน้องพูดอังกฤษเก่งจัง เป็นลูกครึ่งเหรอคะ
ผมคนไทยแท้ครับคุณนะ
ที่ลูกพี่เก่งภาษาอังกฤษเพราะพี่ให้เขาเรียนภาษาอังกฤษจากแอป 51Talk ตั้งแต่ 3 ขวบเลยนะ 51Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หลักสูตรออกแบบเหมาะกับทุกช่วงวัย และมีประสบการณ์มากกว่า 14 ปี ที่สำคัญนะ ครูใจดี สอนสนุกมีเกมให้เล่น ตอนแรกยังไม่กล้าพูดเลย แต่พอได้ทดลองเรียนฟรีนะคะ ติดใจเรียนยาวเลยค่ะ
โห ดีขนาดนี้ต้องรีบดาวน์โหลดและจองทดลองเรียนมาให้ลูกสาวเรียนแล้วค่ะ
We can go skiing. We can go surfing. Yeah.
We can ride a bike. It's rainy and cool. Yes or no?
Yes.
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 Two cups of green tea, please.
ได้แล้วค่ะ
Thank you. It's so delicious.
ดีนะที่รู้จักแอป51Talk ได้ทันเวลาเก่งมากเลยลูกแม่
เอ้า อะไรเนี่ย มาจอดขวางกันอย่างเงี้ย จะออกได้ยังไง เอ้า ล็อกคออีก มาจอดขวางก็ยังล็อกคออีกเนาะ โทษนะคะ สกูปปี้คันสีดำของใครคะ
ของฉันค่ะ ทำไมคะ
มันจอดขวางรถฉันอยู่ค่ะ กรุณาไปขยับให้ด้วยนะคะ ที่จอดก็มีเยอะแยะ มาจอดขวางคนอื่นทำไม
ก็ตอนฉันมารถมันเยอะไม่มีที่จอด
ไม่มีที่จอดก็ไม่ต้องจอด เสียเวลามาก
ใจร้อนจังเรื่องเล็กๆก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่